เฮ้ยคุณ คุณน่ะ ไปกดไลค์โพสต์นี้บน Facebook ที่ผมลงไว้หน่อยสิ ผมปักหมุดลิงก์ไปกดไลค์ให้แล้วที่คอมเมนต์ที่ปักหมุดเอาไว้อะนะ ช่วยกันสนับสนุนผมหน่อยละกัน คลิปนั้นที่ผมลงบน Facebook ก็คือคลิปนี้ที่คุณกำลังดูอยู่นี่แหละ อะไรนะ คุณยังไม่ไปกดให้ผมอีกเหรอ ฮะ คุณไม่คิดจะสนับสนุนผม ไม่ไปกดให้ผมจริงๆงั้นเหรอ ผมปักหมุดลิงก์ของโพสต์นี้บนคอมเมนต์ของผมแล้วก็ไปกดให้ผมหน่อยสิโว้ย ชาวนาหรืออีกชื่อเรียกว่าเกษตรกร คือบุคคลที่มีส่วนร่วมในการเกษตรเลี้ยงสิ่งมีชีวิตเพื่อเป็นอาหารหรือวัตถุดิบ โดยปกติแล้วจะใช้คำนี้กับบุคคลทั่วไปที่เลี้ยงพืชไร่ สวนผลไม้ ไร่องุ่น สัตว์ปีก หรือสัตว์เลี้ยงในฟาร์มผสมกัน เมื่อประมาณ 12,000 ปีที่แล้ว เกษตรกรรมได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านสังคมและวิถีชีวิตของผู้คน จนการพัฒนาได้รับการขนานนามว่าการปฏิวัติยุคหินใหม่ ชีวิตวิถีนักล่าและคนเก็บอาหารแบบดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่การวิวัฒนาการของมนุษย์ ถูกกวาดล้างไปเพื่อสนับสนุนการตั้งถิ่นฐานถาวรและแหล่งอาหารที่เชื่อถือได้จากเกษตรกรรม เมืองและอารยธรรมก็เติบโตขึ้น กบฏตามความหมายของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปีพุทธศักราช 2554 กล่าวว่า กบฏหมายถึงผู้ประทุษร้ายต่อทางอาณาจักร เป็นฐานความผิดทางอาญาที่เกี่ยวข้องกับการล้มล้างรัฐธรรมนูญ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร อำนาจตุลาการ และการแบ่งแยกราชอาณาจักร หรือการยึดอำนาจการปกครอง ซึ่งเมื่อนำคำว่ากบฏกับคำว่าชาวนามาผสมกันนั้น จะได้คำว่ากบฏชาวนา โดยความหมายของคำนี้นั้นจากทางที่คณะผู้จัดทำได้ทำการสืบค้นมา แม้ว่าจะมีการใช้คำนี้อย่างแพร่หลาย แต่ก็ไม่ได้มีบัญญัติไว้ชัดเจน ทางคณะผู้จัดทำเลยขอนิยามตามทัศนะของคณะผู้จัดทำว่า กบฏชาวนา หมายถึงกลุ่มประชาชนที่ต่อต้านอำนาจรัฐโดยการก่อกบฏ ซึ่งเนื่องจากว่าในสมัยก่อนนั้นประชาชนนิยมประกอบอาชีพทางการเกษตร เลยมีการเรียกกบฏที่เกิดขึ้นจากประชาชนว่ากบฏชาวนา สาเหตุการก่อกบฏของชาวนานั้นตามทัศนะของผู้จัดทำมีความเห็นว่าไม่ได้มีเหตุผลที่สามารถยืนยันได้ชัดเจนว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดขึ้นแน่นอน เนื่องจากว่าจากการศึกษาของทางคณะผู้จัดทำพบบทความดังนี้ มีบทความหนึ่งกล่าวว่าการลุกฮือของชาวนาส่วนใหญ่นั้นมาจากสาเหตุหลัก2ประการ ได้แก่ภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่น ภัยแล้งหรือน้ำท่วม ส่งผลให้เกิดความอดอยากขึ้นในพื้นที่ขนาดใหญ่ และรัฐบาลในระดับต่างๆ ไม่สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ แต่ก็พบอีกบทความหนึ่งกล่าวว่า หลักฐานชิ้นหนึ่งระบุว่าเมื่อชาวนาถูกถามว่าทำไมถึงก่อการ พวกเขาตอบว่าไม่รู้ เพราะเห็นคนอื่นทำก็เลยทำบ้าง พวกเขาคิดว่าหากเขาก่อการด้วยวิธีดังกล่าว พวกเขาจะสามารถทำลายขุนนางและชนชั้นสูงในโลกนี้ได้ ผู้คนเหล่านั้นจะถูกกวาดล้างและไม่เหลืออีกต่อไป ส่วนในเรื่องจุดมุ่งหมายของการก่อกบฏของชาวนานั้น มีบทความจากเพจ Illumination Edition ที่เขียนไว้ในปี 2563 ว่ากบฏชาวนามีจุดมุ่งหมายอยู่ที่การช่วงชิงอำนาจรัฐ ตามทัศนะของผู้จัดทำมีความเห็นว่าในประวัติศาสตร์ของไทยและของประเทศอื่นๆทั่วโลก ส่วนใหญ่ก็เคยเกิดกบฏชาวนาขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจที่ทำให้กลุ่มของพวกเรานั้นสนใจศึกษาเรื่องนี้ก็คือ ในประวัติศาสตร์ของไทยนั้น การก่อกบฏของชาวนาไม่เคยได้รับชัยชนะเหนือฝ่ายรัฐได้เลย ในประวัติศาสตร์ของไทย หากเกิดการก่อกบฏของชาวนาขึ้นสุดท้ายแล้ว กลุ่มกบฏจะถูกฝ่ายรัฐปราบปรามได้ลงทุกครั้ง ในขณะที่ประเทศอื่นๆ เช่น รัสเซีย จีน อเมริกา การก่อกบฏของชาวนานั้นยังมีเหตุการณ์ที่สามารถเอาชนะฝ่ายรัฐลงได้ วัตถุประสงค์ของการศึกษาเรื่องนี้ของทางคณะผู้จัดทำคือ การหาเหตุปัจจัยว่าเป็นเพราะอะไรทำไมในประวัติศาสตร์ไทย การก่อกบฏของชาวนาถึงไม่สามารถเอาชนะฝ่ายรัฐได้เลย สมมติฐานของเรื่องนี้คือ ปัจจัยที่ทำให้การก่อกบฏของชาวนาในประวัติศาสตร์ไทยไม่เคยสำเร็จเลย คือ ปัจจัยด้านการศึกษา ปัจจัยด้านศาสนาและความเชื่อ ปัจจัยด้านความแข็งแกร่งของรัฐในช่วงเวลานั้น จากนั้นทางคณะผู้จัดทำได้ทำการสร้างแบบสอบถามเพื่อถามความคิดเห็นของผู้ที่สนใจในด้านของประวัติศาสตร์ว่า ทำไมกบฏชาวนาในประวัติศาสตร์ไทยถึงไม่เคยชนะเลย เหมือนจีน รัสเซีย ฝรั่งเศส หรืออเมริกา ลงไปแถบชุมชนของช่อง YouTube Iron_คอท โดยจะหยุดการนับคะแนนเมื่อมีผู้มาแสดงความคิดเห็นครบ 429 คน โดยมีตัวเลือกให้แสดงความคิดเห็นได้ 4 ตัวเลือกได้แก่ 1. การศึกษา 2. ศาสนาและความเชื่อ 3. ความแข็งแกร่งของรัฐในช่วงเวลานั้น และ 4. ทั้งหมดที่กล่าวมา โดยจะทำการหยุดนับคะแนนเมื่อมีผู้มาแสดงความคิดเห็นบนแบบสอบถามครบ 429 คน ได้ผลการสอบถามความคิดเห็นว่า ปัจจัยตามสมมติฐานที่ทางคณะผู้จัดทำได้ตั้งไว้ ที่ส่งผลทำให้ในประวัติศาสตร์ของไทย การก่อกบฏของชาวนานั้นไม่เคยได้รับชัยชนะเหนือฝ่ายรัฐได้ มีความคิดเห็นของผู้ร่วมทำแบบสอบถามทั้ง 429 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ว่า มีผู้แสดงความคิดเห็นว่าเป็นปัจจัยด้านการศึกษา ความเชื่อ และความแข็งแกร่งในช่วงเวลานั้นของรัฐ รวมกันทั้ง 3 ปัจจัย ไม่ใช่ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งอยู่ 86% รองลงมาคือมีผู้แสดงความคิดเห็นว่าเป็นปัจจัยด้านความแข็งแกร่งของรัฐอย่างเดียว 7% น้อยลงมาอีกคือมีผู้แสดงความคิดเห็นว่าเป็นปัจจัยด้านการศึกษาอย่างเดียว 5% น้อยที่สุดคือมีผู้แสดงความคิดเห็นว่าเป็นปัจจัยด้านศาสนาและความเชื่ออย่างเดียว 2% จากการสอบถามความคิดเห็นเพื่อหาเหตุผลที่ทำให้การก่อกบฏของชาวนาในประวัติศาสตร์ไทยไม่เคยชนะนั้น ทางคณะผู้จัดทำมีความคิดเห็นว่าประเด็นนี้มีประโยชน์ต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ เช่น การที่อาจจะนำไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์อื่นๆทางประวัติศาสตร์เป็นต้น ทางคณะผู้จัดทำหวังว่าจะเกิดประโยชน์ต่อผู้อ่านไม่มากก็น้อย หรืออย่างน้อยหากผู้อ่านได้ข้อคิดบางอย่างในการดำเนินชีวิตก็ยังดี ทางคณะผู้จัดทำขอขอบคุณผู้อ่าน และสุดท้ายนี้หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางคณะผู้จัดทำด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ